สวัสดีครับ มอเตอร์มือสองนะครับมิตซู3แรงนะครับ มิตซูบิชิ3แรงนะฮะตัวนี้มือสองนะฮะ ทำการจัดเปลี่ยน ลูกปืนดังนะครับเปลี่ยนเอาอย่างดีเลยนะฮะ NTN นะฮะใส่ให้เบอร์ใหญ่เลยนะตัวนี้3แรง นะฮะ ของใหม่แกะกล่องเลยฮะ มือสองพร้อมรับประกัน เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาชมคลิป การใช้งานทดสอบอีกครั้งนะฮะเอาใส่ไปเลย นะฮะ เปลี่ยนลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองทำการเทส ลองเสียบดู เสียงเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะฮะถอดพัดลมแป๊บหนึ่ง ลองเสียบดู นะครับ หายห่วงเลยครับแบบนี้รับประกันยาวๆเลยครับ เอาลองถอดปลั๊กออก ดูกวนาดีดนะฮะ คือเสียงแป๊กนี่คือใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมรับประกัน ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ จะแถมมูเล่3นิ้วไปให้นะครับ2ร่อง A 2ร่อง B ครับ ตัวนี้แถมไปให้ลองเสียบดู เดี๋ยวจะขัด นะ ขัดสนิมออกนะครับ เดี๋ยวจะทำการเทส มอเตอร์อีกทีนะโดยการใช้ไม้เหยียบ ดูแรงดูกำลังของมอเตอร์นะฮะ อ่ะพอละ ลองเอาไม้เหยียบดู อ่ะ เนี่ยนะฮะเหยียบ แล้วเสียบดูนะฮะ นะฮะ ตัวนี้รับประกันยาวๆเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ เอาไม้ออกเลย เสียงมอเตอร์เงียบเลยนะครับ ฝากด้วยครับสนใจติดต่อได้เลยฮะมือสองพร้อมใช้งานพร้อมรับประกัน